สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะมาเที่ยวที่ท่าขี้เหล็กนี้ดูนะคะ ก็เลยน้องทิพย์ก็เลยจะพาน้องไปเที่ยวอ่าที่น้องอยากไปเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งน้องก็มีเอ่อน้องทิพย์ก็มีรถอยู่ที่ฝั่งนี้นะคะ น้องทิพย์ก็เลยจะได้เอารถของน้องทิพย์พาครอบครัวน้องไปเที่ยวนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะ ว่าน้องทิพย์จะเอารถนี้ไปเที่ยวถึงที่ไหนได้นะคะ แล้วก็น้องจะไปเที่ยวที่ไหนได้นะคะ เดี๋ยวก็รอดูรอลุ้นกันนะคะ โอเค ตอนนี้เราไปรับน้องกันดีกว่านะคะ โอเค รอติดตามชมนะคะ ทุกคนนะคะมาเที่ยวได้นะคะ ที่นี่สวยสวยงามสวยงามจริงๆนะคะ มาเที่ยวตอนที่ไม่มีคนก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ ตอนที่เป็นจัดงานวันเกิดของพระครูวาก็จะมีคนเยอะมากที่ไหนก็ที่ที่มงพงนี่จะมีคนเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็พาเนี่ยครอบครัวของน้องมาเที่ยวนะคะโอเค เดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อเนาะนี่ค่ะ เรามาถึงที่วัดวิหารนะคะในปนวาวัดวิหารปักเสานะอ๋อ นี่เขาเรียกว่าวัดวิหารร้อยร้อยเสานะคะร้อยเสาอ่าของพระครูบาบุญจุ้มนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีงานอยู่นะคะ งานงานงานอะไรก็ไม่รู้นะคะ เห็นเขาจัดงานอยู่ข้างนอกนะคะ นี่คือเราเรียกว่าในสวนนะคะ ในสวนอุทยาน อุทยานของสวนของอ่าพระพระครูบาบุญชุ่มนะคะ ก็จะมีต้นไม้ แล้วก็มีต้นหญ้านะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเหมือนอ่าเป็นวิหารนะคะ เราจะเข้าไปข้างในนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้ข้างในวัดด้วยนะคะ นี่ค่ะเมืองพงก็ วัดวิหารนี่แหละค่ะ ข้างในนี่นะคะ เขาเรียกว่าวัดวิหารร้อยเสาเนาะ คนเฒ่าคนแก่เขาจะรู้ดีนะคะ
เขามาอยู่ที่ถากยาในอยู่เนาะ
อืม
ที่อยู่ที่กูถากยามาอย่างฟังที่นี่เนาะ
แต่ว่าถ้าไหนก็ก็ได้ดีกันเลยก็เรียนนำเลยเรียนแม่น
เจอขาก็ ขาก็เกิด
เขาบอกว่าที่นั่นก็ขายง่ายเยอะเกิน
วันนี้มา เที่ยวชมวัดวิหารของพระผู้ว่าบุญโจ้มก็เลยมาเจองานปอยสางล่องนะคะนี่เขาจัดงานปอยสางล่องนะคะ ปอยสางล่องก็ จะจัดในในเดือนสี่ของไต้เนาะเดือนสี่แล้วก็เดือนเจ็ดนะคะสองเดือนนะคะที่เขาจะจัดงานกันนะคะ นี่น้องทิพย์ก็มาเจอที่เขาจัดงานปอยสังลองอันนี้เราได้ถามคนแถวๆนั้นบ้างแล้วนะคะว่างานปอยสังลองนี้เขาจัดเป็นร้อยองค์เลยนะคะคือรอยสังลองคือบทเนนนั่นแหละค่ะ อ่าปอยสังลองเราจะเรียกว่าบทเนนเนาะเออ แล้วก็เขาจะบวชเป็นร้อยองค์เลยนะคะแล้วก็ ทุกต่างถิ่นหลายหลายถิ่นเลยนะคะที่มารวมตัวกันแล้วก็มาบวชที่วัดพระครูบาบุญชุ่มนี้นะคะวัดนี้ก็จะร่มเย็นเป็นสุขมากเลยเพราะมีต้นไม้แล้วก็มีลำธาร อย่างดีมากเลยนะคะ นี่นะคะก็เรามาเจอ ในวันงานเนาะเราก็ได้ผ่านเข้ามานิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นว่านเมืองพงนะคะก็ติดกับแม่น้ำโขงพอดีเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่นี่จะมีท่าเรือไหมเนาะ ถ้ามีท่าเรือนี่อยากไปไหม
อยากไป
อยากอยากอยากนั่งเรือไหม
นี่ไงนี่ไงเรือ
อยาก อยากอยู่เหรอ <laughs> ถ้ามีท่าถ้ามีท่าเอ้ยมีอยู่นะเธอ
มีมี
นู่นเรือมีอยู่นะ เราต้องไปสอบถามก่อนว่าเราขึ้นฝั่งไทยได้ไหมหรือว่าขึ้นฝั่งอ่าลาวได้ไหมเนาะ ว่าคนละเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้เราจะขึ้นไปนะครับ ดู นี่แม่น้ำโขง แม่น้ำของนะแม่น้ำโขงนะ
น้ำยังเหรอ น้ำของก็เหมือ
แม่น้ำโขงเหมือแม่น้ำโขงเหมือคนห้องแม่น้ำของเหรอ
น้ำคง น้ำคง หัว
น้ำโขงไหนตั้งเนื้อเนาะไหนเป็นน้ำของไงเนาะ แม่น้ำของ นี่ค่ะ มีเรืออยู่นะคะ แต่ไม่มีคนนะคะ น่า อ่า อันนี้น่าจะไม่รับ ไม่รับคนมั้ง ไม่เห็นคนมารอรับต้อนรับเลย หรือว่าไม่มีงานก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะคะ นี่ ถ้าเรานั่งเราต้องขึ้นไปข้างทาง เอ่อ ถ้าเรานั่งเราต้อง นั่งขึ้นไปทางนี้นะ ถึงจะถึงลาว เอ่อ ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะ อ่า นู่น ท่าเรืออยู่นู่น นี่ค่ะ แม่น้ำโขง ตอนนี้ก็ได้มายืนอยู่จุดใกล้ๆแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้นั่งเรือเนาะ ก็ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะคะ ฝั่งนี้ก็ประเทศพม่าเนาะ เอ่อ ฝั่งประเทศไทยก็คงน่าจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ที่สามเหลี่ยมทองคำวันนั้นที่น้องทิพย์ได้ถ่ายเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยว เอ่อ ไม่มี plan ที่จะเที่ยวตรงไหนตรงไหนไม่มี plan เลยนะคะ ก็ใครอยากจุดตรงไหนอยากดูตรงไหนก็พาน้องๆพานาๆไปเที่ยวแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ ก็เห็นคนแถวๆนั้นบอกว่า อ่า มีร้านอาหารแถวๆแม่น้ำโขงอยู่นะคะ แม่น้ำของอยู่นะคะ น้องทิพย์ก็เลยขับรีบขับรถมาดูนะคะ ก็มีจริงนะคะ วิวมันสวยดีมาก เพราะว่าน้องทิพย์ไม่เคยมาเที่ยวเลยนะคะ ไม่เคยมาเที่ยวสักครั้งเลย อันนี้อยู่ทางฝั่งท่าขี้เหล็กเนาะ น้องทิพย์ก็เอาแต่ทำงานไม่เคยได้เที่ยว ร้านอาหารแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็เลยได้ เอ่อ เลยได้พาพวกนาๆแล้วก็น้องๆมาเที่ยว แล้วก็น้องทิพย์ก็ได้เที่ยวไปในตัวด้วยนะคะ ก็ ก็ดีใจกับตัวเองด้วยนะคะ ที่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ได้เที่ยวแบบนี้เนาะ อ่า ได้ทำงานมาทั้งปีทั้งปีแล้วนั่งอยู่ในแต่ออฟฟิศอย่างเดียวเนาะ ก็นี่ร้านอาหารตรงนี้มันก็ริมฝั่งน้ำเห็นเขาถ่ายลง TikTok หรือถ่าย music อะไรก็เยอะแยะเนาะ น้องทิพย์ก็ไม่ได้หันของจริงนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มาเจอของจริง แล้วก็วิวสวยงามมากเหมือนทะเลจริงๆเลยนะคะ เพราะว่า
เออเดี๋ยวค่ะ
เราเป็นเมืองที่เป็นภูเขาเนาะ ไม่มีน้ำ ไม่มีทะเลเนาะ เราก็เลยเห็นน้ำแบบนี้ก็ชื่นใจมากเลยนะคะ
ไปดีนะ ไปดีนะมากเลยอ่ะ
เหมือนได้ไปเที่ยวทะเลเลยนะคะ ชอบบรรยากาศริมฝั่งน้ำมากๆเลยนะคะ
มาเล่นทะเล
น้องทิพย์ก็ชอบมากๆ แล้วก็
ทะเลฝั่งน้ำโขง
ไว้มีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลก็อยากจะไปเที่ยวนะคะ รอดูก่อนนะคะ ว่าน้องทิพย์จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลไหมปีนี้เนาะ ด่านเขาก็เปิดแล้วนะคะ อ่าเล่นน้ำทะเลแบบเนี้ยน้องทิพย์ชอบมากนะคะ
อ๋อมีเต็มเนาะไหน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 เจอเนี่ย
แต่ก่อนน้องทิพย์กับหอมพอง
อ๋อมีเยอะเนาะ นี่มีอย่างเยอะแน่
เอ่อเคยไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ความชอบเรามันไม่เหมือนกันนะคะ
ยาวต่อ
น้องทิพย์จะเล่าให้ฟัง หอมพองชอบภูเขานะคะ น้องทิพย์ชอบทะเลนะคะ นี่คือความ ความคิดเราไม่ไม่เหมือนกันนะคะ เราสองคนถ้าเราไปเที่ยว ถ้าให้น้องเลิก น้องทิพย์จะเอาใจน้องหอมพองตลอดเลยนะคะ ว่า
ใช่ไหม
น้องจะเที่ยวตรงไหนน้องน้องน้องหอมพองจะบอกว่า
โอ้นี่น่ะ นี่
เที่ยวเที่ยวตามภูเขา
ยังก็พวกพวกเอากายังก็เอากาตากินก็
อะไรประมาณนี้เนาะน้องทิพย์อยากเที่ยวทะเล
ร้อยหนานี่นะ
น้องทิพย์ก็เอาใจน้องแล้วก็ไปเที่ยว อ่า ไปเที่ยว ไปเที่ยวเขาใหญ่ เอ่อ น้องทิพย์เอาใจน้องก็เลยไปเที่ยวเขาใหญ่ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วก็มันเป็น มันเป็นอันนั้น อ่า มันเป็นธรรมชาติดีนะคะ น้องหอมพองก็ชอบนะคะ จริงๆน้องทิพย์ชอบทะเลมากเลยนะคะ นี่ก็คือกับข้าวใน กับข้าวในร้านอาหารต่างๆนะคะ ก็เราก็สั่งมากินข้าวริมฝั่งน้ำนะคะ น้องทิพย์ไม่ได้เป็นคนจ่ายนะคะ
ไปหาแน่
น้องสาวเป็นคนจ่ายนะคะ
แปดสิบห้า
เพราะว่าน้องทิพย์ก็ไม่ได้มีตังค์เยอะเนาะ น้องทิพย์ก็พาพวกน้องๆเที่ยวนานาเที่ยว
สอง
แล้วก็ค่าน้ำค่าค่าเอ่อค่าน้ำมันค่าอะไรน้องทิพย์ก็ไม่คิดนะคะ
แปดสิบห้า ห้าบาท
แต่ค่ากินก็ให้น้องเขาจ่ายไปนะคะ
จับเจ้ากำเดียว
เพราะว่าน้องก็เป็นคนทำงานที่เมืองลาก็
อ่ะยิ้มอ่ะ
เป็นคนมีตังค์พอสมควรก็ว่าได้นะคะ
ปันหา
เพราะว่าทางเมืองลาก็เป็นใช้
เออไปแปดสิบห้าเออบนตัวอันมา
ใช้ เงินจีนเนาะเงินหยวนเนาะ
บนตัวอันมาหาลอยเอาเจ้ากันแล้ว
ก็แลกได้เงินพม่าเราแล้วก็เงินไทยได้เยอะอยู่นะคะ
โอเค
นี่ก็คืออาอาหารก็หมดไปพันห้านะคะ
เดี๋ยว
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะสำหรับน้องทิพย์นะคะ เพราะว่าน้องทิพย์ก็ไม่เคยกินอาหารมื้อไหนที่แพงขนาดนี้นะคะ ก็ริมฝั่งน้ำแม่น้ำโขงนะคะ ร้านอาหารอันบรรยากาศดีมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ